ชิ้นงานก็จะเรียบเนียนนะครับ จุดที่เก็บรอยนะครับหายไปนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้เฉพาะจุดเล็กๆนะครับงานด่วน ชิ้นงานใหญ่ๆไม่แนะนำนะครับ เป็นอากาศอุ่นๆค่อยทำจะดีกว่านะครับ เป็นงานด่วนเฉพาะจุดนะครับ ครับวันนี้ที่ขอนแก่นที่ฝนตกนะครับ จะมีงานซ่อมด่วนนะครับซ่อม แผลเฉพาะจุดนะครับ จุดเล็กๆนะครับ จุดของริมกันชนนะครับ ต้องซ่อมด่วนนะครับเดี๋ยวมีอุปกรณ์ช่วยนะครับในคลิปนี้นะครับติดตามรับชมนะครับ อันดับแรกนะครับใช้สีโป๊นะครับ สีโป๊เหลืองนะครับขาวกับเหลืองผสมเข้ากันนะครับ จุดที่จะเก็บรอยนะครับ จะซูมดูใกล้นะครับ เราจะเก็บภายในรอบเดียวนะครับ ครั้งแรกจะโปจากล่างขึ้นบนก่อนนะครับ แล้วก็โปแนวขวางนะครับหรือแนวนอนนะครับ ซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ ล่างขึ้นบนอีกรอบนะครับ แล้วก็เก็บขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมาดูอุปกรณ์ช่วยในช่วงหน้าฝนอากาศชื้นนะครับฝนตกนะครับ อุปกรณ์ก็คือไดร์เป่าร้อนนะครับ เป่าห่างๆนะครับไม่ต้องจี้ ใกล้จุดสีโป๊นะครับ เป่าแล้วก็ใช้มือลูบสัมผัสดูไปด้วยนะครับ ให้อุ่นๆนะครับอย่าให้ร้อนมากนะครับ ห่างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้มือลูบด้วย ก็คือเว้นระยะด้วยนะครับ ประมาณ 10-20 วิแล้วก็พอนะครับ แล้วก็ใช้มือลูบสัมผัสดูอย่าให้ร้อนมากนะครับ สลับ ไปมาเรื่อยๆนะครับ 10 ถึง 20 วิต่อรอบนะครับ แล้วก็หยุด ทำแบบนี้ประมาณ10 นาทีนะครับ สีโป๊ก็จะแห้งนะครับ แล้วก็เตรียมตัวขัดขั้นตอนขัดขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเป่า เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนเป่าใช้เครื่องเป่าร้อนนะครับ ใช้มือสัมผัสดูนะครับ ถ้าเหนียวๆคือต้องเป่าเพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้ก็คือแห้งแล้วนะครับ ไม่มีความเหนียวนะครับ ก็คือพร้อมที่จะขัดนะครับ ขัดจุดเก็บรอยนะครับกระดาษทรายเบอร์320นะครับ แล้วก็ฟองน้ำ ลองลักษณะนี้นะครับ เก็บเล็กนะครับแผลเล็ก ขัดได้เลยนะครับ แล้วก็มีขัดแนวนี้ด้วย คือสลับ เป็นรูปกากบาทนะครับ สีโป๊ค่อยๆออกนะครับ จะเหลือไว้เฉพาะจุดที่เก็บรอยนะครับที่เป็นรอย นี่นะครับ เราเก็บขอบสวยงามนะครับ ผ้าเช็ดออกนะครับ เช็ดให้แห้งเลยนะครับ นี่ครับขัดให้เหลือแต่รอยนะครับ คือขัดทิ้ง ออกแทบหมดนะครับ หลังจากเช็ดให้แห้งนะครับใช้เครื่องเป่าร้อนนะครับเหมือนเดิม เป่าห่างๆนะครับ พอชิ้นงานอุ่นๆพอนะครับ แล้วก็ใช้มือลูบสัมผัสดูด้วยนะครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ พออุ่นๆพอนะครับ แล้วเราก็จะมาลงสีพื้นได้เลย เป่าห่างๆอีกรอบนะครับ ความห่างประมาณฝ่ามือนะครับ ระหว่างปลายไดเป่าร้อนแล้วก็ชิดงานนะครับ ต่อด้วยสีรองพื้นอีกรอบนะครับ ทางเป่าร้อนนะครับ ก็คือดูด้วยนะครับก็คือให้ความใส ให้มันด้านนะครับก็คือสีพื้นแห้งแล้วนะครับ ใช้มือสัมผัสดูนะครับหลังจากใช้เครื่องเป่าร้อนเป่านะครับเร่งให้แห้งนะครับ จะต่อด้วย ใส่น้ำนะครับ หรือ320นะครับเก่านะครับหรือ600ก็ได้นะครับ ก็ฟองน้ำนะครับ ตัดแต่งนะครับ ผ้าเช็ดออกนะครับ ชิ้นงานก็จะเรียบเนียนนะครับ ดูใกล้นะครับ จุดที่เก็บรอยนะครับ หายไปนะครับ ก็คือเทคนิคนี้ใช้ได้เฉพาะจุดเล็กๆนะครับ งานด่วน งานโป๊เยอะๆ ชิ้นงานใหญ่ๆไม่แนะนำนะครับ เป็นอากาศอุ่นๆค่อยทำจะดีกว่านะครับ เป็นงานด่วนเฉพาะจุดนะครับ ช่วงหน้าฝนอากาศชื้นนะครับ เทคนิคนี้พอใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ช่างก๊อตครับ ขอบคุณมากครับ